ไม่มีอะไรมาใหม่สักทีอะรู้สึกแบบ เบื่อเบื่อแล้วอะทุกคน เราเล่นมานานแล้วไม่มีอะไรมาใหม่สักที เฮ้ย อะไรวะ อัญเชิญจำกัดเวลาเคียวราคุซุนซุยอย่างนั้นเหรอ เข้าไปดูดิ เฮ้ย ซุนซุยมาแล้วครับผม โอ้ตกใจมากเลยมั้งไอสัตว์ เติมเกมราคาถูกนะครับผมจะไม่ ขัดช่วงเวลาการขายของมากมายนะ คือ OverTopup เลยนะครับผมสะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วแน่นอนนะครับ รับประกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปผมไปคลิกได้เลยนะครับ โอเค
Okay.
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูคลิปได้เลย มีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ตัวละครซุนซุยได้เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมมีแต่คนถามผมเยอะมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปแบบ ตอบคำถามแล้วกันทุกคนว่าซุนซุยนี่เป็นยังไงบ้างยังไงนะฮะโอเค เราเคยทำคลิปซุนซุยไปหลายรอบมากๆแล้วครับผมแบบเยอะจริงๆนะทุกคนลองย้อนไปดูได้นะครับโอเค แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกของซุนซุยกันดีกว่า ซึ่งวันนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เราจะไม่สุ่มซุนซุยนะ เพราะว่าซุนซุยนะครับผมเราจะไปสุ่มในไลฟ์สดนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสุ่มในไลฟ์สดนะ ซึ่งคลิปนี้จะลงหลังไลฟ์สดอยู่แล้วไม่ต้องกลัวทุกคนเราสุ่มหลังไลฟ์สดอยู่แล้ว ก็คือซุนซุยตอนนี้นะครับผมใช้โทเค็นสุ่มได้นะครับ ฝากไปบอกไว้ก่อนครับโทเค็นสามารถสุ่มได้นะ ถ้าถามว่าเคียวราคุซุนซุยควรสุ่มหรือเปล่าครับ อย่างแรกเลยนะครับผมเราต้องดูเพชรตัวเองก่อนนะครับหยกตัวเองว่าตอนนี้หยกตัวเองอ่ะพอหรือเปล่าบริหารอีก 13-14 วันตอนนี้ปู่ยามะก็จะเข้ามาแล้วนะครับผมถ้าคุณคิดว่าไม่ทันนะครับ แนะนำว่าให้ข้ามไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอานะครับซุนซุยนะฮะอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆคลิปนะ ถ้าจะเอาแบบว่า แต่ถ้าคุณมีงบหรือว่าคุณแบบว่าจัดของไว้ที่เรียบร้อยแล้วแนะนำว่าเอาก็ได้ครับซุนซุยนะ ข้อดีของซุนซุยนะครับไปเล่นทีมถึกได้ ปูทางไปทีมถึกนะครับ หรือว่าเขาจะเล่นไปในทีมที่แบบว่า หรือว่าคุณอาจจะไม่เล่นทีมถึก คุณจะเอาไปปลดความสัมพันธ์ให้ปู่ก็ได้เหมือนกันครับผม ซึ่งถามว่าผมจะสุ่มไหมผมสุ่มแน่นอนไลฟ์สดนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมเก็บโทเค็นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ40 กว่าอันนะฮะ เห็นไหมคือเราต้องเก็บไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ ไอ้พวกเนี้ยของพวกเนี้ยนะครับผมอย่างที่ผมเคยทำคลิปบอกหลายๆรอบนะว่าซุนซุยครับตอนแรกอาจจะยังไม่เก่งมากนะครับ แต่ในอนาคตนี่เก่งแน่นอนนะครับผม แล้วจะมีคนถามว่าอาวุธอันเนี้ยมันจะหายไปไหมครับ คือถ้าไม่มีกิจกรรมนี้จะมีอีกไหม ถ้าอ้างจากเซิร์ฟนอกนะครับ พอหมดกิจกรรมนี้เสร็จปั๊บไม่กี่วันนะครับเขาก็จะเอากิจกรรมที่แจกอาวุธมาอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยที่ใคร ถ้าใครดูไลฟ์สดเมื่อวานก็จะเห็นนะครับว่ามันมีกิจกรรมแบบนี้มาเหมือนกันนะฮะสำหรับซุนซุยตัวละครตัวนี้เลย ข้อดีของซุนซุยนะครับผมจุดเด่นของมันเลยนะครับผมจุดเด่นหลักๆของมันเลยก็คือเขามี skill 3 เป้านะครับสุ่มมั่วแล้ว damage เขาไม่ได้เบาๆนะคน damage เขาแรงเหมือนกันนะเผื่อคนที่คิดว่าเบานะครับผมบอกไว้ก่อนว่าแรงมากๆเลยนะครับสำหรับซุนซุยตัวละครตัวนี้นะเนี่ยคือตัวนี้แรงจริงๆทุกคน และแถมเขามี skill ที่สามารถเด้งเลือดได้ด้วย ตอนเขาออกไปตีเขาสามารถเด้งเลือดได้ อันนี้คือข้อดีของเขาครับผมแล้วคือเขาสามารถเคาน์เตอร์กับตัวละครสาย damage ของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมแล้วเขาเป็นตัวถึก damage ที่แรงมากๆ ซึ่งในเซิร์ฟนอกก็ยังเล่นกันอยู่นะครับผมเป็นสายแทงแล้วก็สาย damage ที่ดีมากๆ โซต่อสู้เขาตอนนี้เขาอยู่ทีมเต่างอยนะครับผมทีมเต่างอยในอนาคตอาจจะมีพลิกแพลงหลายๆตัวละครที่จะเข้ามาคือ ที่จะปูไปในทีมถึกก็จะมีพวกมายุริอินุเอะร่างคริสต์มาสนะครับหรือว่าจะเป็นป้าอุโนะโอนะนะครับผม3ตัวละครนี้ที่จะปูไปในทางแบบว่า ทีมเต่างอยหน่อยนะครับแล้วก็พวกอุคิระร่าง2นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมสนามแข่งได้เปิดไปที่เรียบร้อยนะครับเป็นซีซั่น1นะฮะซีซั่น1ก็อยู่แล้วครับผมต้องเปิดให้ลูกรักซุนซุยก่อนอยู่แล้วนะครับตอนนี้จะเป็นแข่งโหมด 1-1 อยู่นะฮะซึ่งเขาอาจจะเอาซุนซุยมาเพื่อมาเล่นโหมด 1-1 แน่นอนครับถามว่าซุนซุยเก่งโหมด 1-1 มากไหมโคตรเก่งครับผมเก่งแบบโคตรเก่งนะครับอันนี้ก็คือคนที่ได้เข้ารอบนะครับก็จะมีประมาณนี้เลย คือเขาจะแบ่งเป็นหลายๆเซิร์ฟนะครับผมนี่จะมีบอกหลายๆเซิร์ฟเลยว่ามีเซิร์ฟไหนได้เข้าไปบ้างนะครับซึ่งเขาจะคัดจาก top เซิร์ฟเท่านั้นนะทุกคนนะมีแต่ top เซิร์ฟนะครับที่จะได้เข้าไปเล่นนะฮะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นนะครับก็สามารถเดิมพันได้ถ้าอยากดูไปดูที่คลิปมุมขวาได้เลย ซุนซุยนะครับผมเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมบอกไว้เลยว่าควรมีหาในทีมนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับต่อให้ทีม speed ตก meta ไปทีมซุนซุยก็สามารถกลับมาเล่นได้ในทีมที่เป็นแบบว่าทีมถึกนะฮะ แล้วจะมีคนถามอีกว่าไอ้ปู่ยามะเนี่ยที่ปลดความสัมพันธ์ของปู่ยามะเสร็จแล้วอะตัวละครพวกนี้จำเป็นต้องลงทีมไหมครับกับปู่ยามะผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่จำเป็นต้องลงทีมกับปู่ยามะครับผมไม่จำเป็นต้องลงด้วยกันครับ ไม่จำเป็นเลยสักนิดนะฮะเพราะว่าตัวละครไม่จำเป็นต้องอยู่ในทีมก็สามารถเล่นด้วยกันได้ครับผมแค่คุณปลดสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วคุณก็สามารถเล่นได้เลยเอาแค่ปู่ตัวเดียวลงในทีม และตู้ซุนซุยมากี่วันนี่อย่างที่เห็นเลยครับตอนนี้ก็มีอยู่ที่3วันเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่อยู่เซิร์ฟไกลๆนะครับดูไว้เลยนะ ครับว่าควรเก็บตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าตู้เกมนี้มาไวไปไวมากๆมาแค่3วันเท่านั้นนะครับในการสุ่มหานะประมาณนั้นเลยทุกคนมีแค่3วันอะคือแบบคุณต้องทำอะไรก็ได้ให้ได้ภายใน3วันถามว่าคุณจะดองไว้เพื่อจะไปสุ่มในตอนอาวุธได้ไหมได้ครับผมเพราะอาวุธในของซุนซุยนะครับในการสุ่มตู้เฉพาะของอาวุธของซุนซุยก็มีเศษของซุนซุยเหมือนกันแต่ถามว่ามีโอกาสไม่ได้ไหมก็มีเหมือนกันนะฮะเพราะตัวอาวุธใช้เศษเยอะมากๆเหมือนกันนะถามว่ามีคุ้มกว่าไหมในการสุ่มอาวุธอันนี้ก็ต้องอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนด้วยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับผมสุ่มก่อนได้เล่นก่อนนะครับผมแล้วก็ได้ความสัมพันธ์ปู่มาก่อนเพราะว่ากว่าจะอีกสักพักหนึ่งกว่าอาวุธของซุนซุยจะเข้ามานั่นเองนะครับอีกระยะหนึ่งเลยก็แล้วแต่คนนะครับผมว่าควรสุ่มเลยไหมหรือว่ายังไงนะฮะประมาณอย่างนั้นที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยละกันคิดว่าจะมีประมาณนี้นะคนที่การสุ่มซุนซุยนะเดี๋ยวใน live stream สดนะครับเดี๋ยวเราก็จะสุ่มซุนซุยให้ทุกคนดูเหมือนกันนะฮะว่าซุนซุยเป็นตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่ น่าติด meta นะแต่ผมรู้สึกว่ามันต้อง4ดาวขึ้นไปนะฮะถึงจะโหดนะต้องปั้นให้สุดระยะหนึ่ง ไม่ปิดคลิปอีกแล้วกูพูดไม่ปิดคลิปตลอดเลย <laughs> เหมือนจะปิดคลิปแต่ก็ไม่ปิดก็คือแบบเราพูดเร็วๆเลยละกันทุกคนคือมีอะไรก็พูดนะก็คือแบบว่า ไอซุนซุยอ่ะทุกคน รู้สึกว่าตอนเนี้ยที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือมันต้องพึ่งทีมนิดนึง ถามว่าพึ่งทีมในที่นี้คืออะไร ถ้าโดนพวกแบบยิงแตงโมพวกแบบเบียร์คุยะ ulti หมดไปแถวหลังตายหมดเงี้ย มันก็ยืนอยู่ตัวละครเดียวมันอาจจะแบกทีมไม่ค่อยได้นะครับ ซึ่งในอนาคตจะมีตัวละครพวกแบบ heal หรือว่าสร้างโล่นะครับทำให้ตัวละคร speed เปิดก่อนแล้วไม่ได้เปรียบนั่นเองนะฮะ ในอนาคตก็จะมีตัวเคาน์เตอร์แบบนี้มาเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องรอทีมอนาคตทีมเต่างอยมาพังงาดอีกทีหนึ่งนะฮะ ต้องรอทีมเต่างอยรอทีมถึกนะครับผม แต่ถามว่าเล่นได้ไหมตอนนี้เล่นได้นะครับในทีมหมวด1-1นะครับเก่งมากๆเป็นเจ้าพ่อ1-1แน่นอนเลยครับผม และในเซิร์ฟ top เซิร์ฟต้องเล่นแน่นอนอ่ะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ดีจริงๆ มาแก้ทางทุกตัวละครเลยครับเพราะเขามีทั้งเด้งเลือดตีแรงนะครับผมตีแตงตามเลือดของตัวเองด้วยนะเห็นปะ นี่คือจุดเด่นของซุนซุยเลยนะฮะโอเคทุกคนคลิปก็จะมีประมาณนี้ครับผมถ้าชอบใจลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจทุกคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นไมค์ใหม่นะทุกคนถ้ามีเสียงแปลกๆขออภัยด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it